สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับแมงกาบี้ฟิล์มนะครับก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ FC นะครับ ก็แมงกาบี้ก็อยากจะมาดูช้างเนาะนะครับก็เลย ขับรถนะครับกับเอ็มเดอร์นะเอ็มเดอร์พาขับมาก็ มาอยู่บ้านนะครับบ้านตากลางนะ FC นะครับ ก็ เป็นหมู่บ้านนะครับพ่อแม่ของน้องฟิล์ม นะครับผมเราก็ยังไม่เคยเห็นเมืองช้างเนาะ นะครับเราก็เลย มาหาว่าเอ๊ะหมู่บ้านช้างอยู่ตรงไหน นะครับก็เลยมาเจอจุดตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้นะครับ ที่เห็นข้างหน้าครับก็คือพระครูประกำนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวแมงกะบี้นะครับก็จะไปไหว้พระครูประกำก่อนนะทุกคนเนาะ ก็มีโอกาสได้มาแล้วนะครับแมงกะบี้ก็ขอไปไหว้พระครูประกำหน่อย นะครับ FC ครับ ผมก็จะมาขอไหว้พระครูประกำนะครับประกำนะครับผม โพสีคะสาโพสีคะสา โพสีคะสา สาธุ ข้าขอไหว้ บรรทาพระครูประกำ เจ้าพระ หมอเท่าทั้งสี่ เอกพระโพควันดีผู้มีฤทธิ์ประสิทธิด้วยเหล็กซอง โทพระนางศรีละวังผู้น้องประสิทธิด้วยบ่วงบาท ตรีพระคชศาสตร์ ประสิทธิด้วยตะขอทรง ฤทธา จัตวาพระศาสตกรรมประสิทธิมีฤทธิ์ด้วยตะลุง ชนัก แลปอกอหังวันทามิ สาธุ สาธุพระครูประกำนะครับ พระหมอเท่าพระหมอหลวง ออน พระคุณ นุแมะ ครูบาอาจารย์10บ้านสา5บ้านลือ กรเจ้า ออน แบะบืน จะแงด จะเงิมออน ประ หอยแซง แหยงหอยซ้อออนอายุ ยืน เดอสาธุ ขออานุภาพพระครูประกำช่วยมาปกปักรักษาให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีเงินทองไหลมา ขอให้มีอายุที่ยืนยาวหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยปรารถนาสิ่งใดอันเป็นมงคลเป็นกุศลแล้วขอให้ได้สมหวัง ดังเจตนาปรารถนาด้วยเถิดสาธุ แมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็ได้ผ่านมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็แมงกะบี้ฟิล์มก็ขอพรนะครับพระครูประกำนะครับก็ขอให้แมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ขอให้มียอด sub เยอะๆนะครับเป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วก็มี ทั้งยอดวิวนะครับทั้งผู้ติดตามนะครับเยอะๆแล้วก็ สามารถนะครับ ทำงานสายด้าน YouTube เนี่ย เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงพี่น้องได้นะครับขอให้ พระครูประกำช่วยปกปักรักษาขอให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ นะครับ ก็แมงกะบี้นะครับก็ได้อธิษฐานนะครับ กับพระครูประกำแล้วทุกคนเนาะ นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ขอถ่ายรูป นะครับ เป็นที่ระลึกเนาะ ก็นะ FC ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แมงกะบี้ฟิล์มได้มาที่นี่นะครับไม่เคยมาก่อนนะทุกคนนะครับไม่เคยมา ครับผม FC ครับ อันนี้ก็เป็นคำไหว้นะครับพระครูประกำนะครับแล้วก็คำอธิษฐานขอพรพระครูประกำนะครับ ก็ที่แมงกะบี้อ่านอยู่เมื่อกี้นะครับ นะครับผม เอาละครับ FC ครับผมก็จะมาอ่านนะครับ ตำนานพระครูประกำทั้ง4นะครับให้ FC ได้รับรู้เหมือนผมที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อน นะครับ ในยุคหนึ่ง พระอิศวรเป็นเจ้าสถิตณเขาไกรลาศ ในวันเมื่อพระเป็นเจ้าทั้งสาม มาประชุมพร้อมกัน ยังมีพรหมจำพวกหนึ่ง เห็นพระพรหมธาดาทรงหงส์ เป็นพาหนะ พรหมจำพวกนั้นมีความริษยาแก่พระพรหมธาดา เป็นกันมาก กรรมอันนั้น จึงได้จุติลงมาบังเกิดเป็นช้างชื่อ เอกทัน งาเดียวนะครับ งอกกลางเพดานมีอำนาจมาก จะแทง เงา แลรอยเท้ามนุษย์แลสัตว์ทั้งหลายก็ ถึงแก่มรณภาพสิ้น ช้างนั้นหยาบช้านัก เที่ยวกระทำ ย่ำยีตีโลกทั้งหลาย ได้ความเดือดร้อนนัก พระอิศวรเป็นเจ้า มีเทวองค์การ ประสาทพรให้พระนารายณ์ลงมาปราบอสูรเอกทัน พระนารายณ์ เป็นเจ้ารับ เทวองค์การแล้วจึงกระทำด้วยเทวฤทธิ์ ประดิษฐาน ให้กรเป็นหกกร ทรงเทพอาวุธหกอย่าง อย่างหนึ่ง เอากำลังพระอาทิตย์พระจันทร์ มากระทำเป็นเทพอาวุธอันชื่อว่าเสมา อย่างหนึ่งเอากำลังพระเพลิงพระคงคากระทำ เป็นอาวุธที่ชื่อว่าโสภา อย่างหนึ่งเอากำลังพระยามงคลสุบรรณ มากระทำเป็นอาวุธ ชื่อว่า ชาลัก อย่างหนึ่ง เอากำลังเขาพระสุเมรุมากระทำเป็นเทพอาวุธ ชื่อว่าตี อย่างหนึ่งเอากำลังพญานกอินทรี อันชื่อว่าท้าว ศรีพิลาไลย มาเป็นเทพอาวุธชื่อว่าพระเคอ อย่างหนึ่ง เอาพญาอนันตนาคราช มากระทำเป็นบ่วงบาศ แล้วพระนารายณ์เป็นเจ้าเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เมื่อมาถึงทุ่งนาอันหนึ่งพบชาวนาทั้งสี่ ในที่ตำบลนั้น คนผู้เป็นพี่ใหญ่ชื่อว่า โภคะวันดี พี่หญิงที่สองชื่อว่า ศรี ละวัง น้องทั้งสองชื่อว่า คชศาสตร์หนึ่ง ศาสตกรรมหนึ่ง ทำนาเลี้ยง ชีวิต อยู่ในที่อันนั้น พระนารายณ์เป็นเจ้ามีเทวองค์การ ตรัสถามคนทั้งสี่ว่า ท่านเห็นช้างเอกทันมาทางนี้บ้างหรือไม่ ชาวนาทั้งสี่ ทูลว่าช้างเอกทัน อยู่ฝั่งนาทีฟากโน้น ช้างนั้นร้ายกาจนัก กระทำย่ำยีโลก ทั้งหลายให้ได้รับความเดือดร้อนนัก ซึ่งท่านมาถามนี้ ประโยชน์อันใด พระเป็นเจ้า มีเทวองค์การตรัสตอบคนทั้งสี่ว่าตัวเราคือนารายณ์จะมาปราบเราสัตว์บาป ให้โลกทั้งหลายเป็นสุข คนทั้งสี่ได้ฟังดังนั้นมีความยินดีเป็นอันมากกราบถวายบังคมพระผู้เป็นเจ้าแล้วทูลว่า ข้าพระบาททั้งสี่ ขอโดยเสด็จเป็นเจ้าด้วย จะขอเป็น สานุศิษย์ทำการคชกรรม ด้วยพระองค์พระเป็น พระเจ้า ทรงอนุญาต พระเป็นเจ้าจึงเอาตำรับ พฤติบาทประสิทธิ์ให้คนทั้งสี่ เป็นประกรรมสำหรับ ได้ปราบหมู่ช้างทั้งหลาย และสอนกุลบุตรให้กระทำการคชกรรมต่อไป ฝ่ายประกรรมทั้งสี่ เมื่อกลับมายังที่อยู่ได้สอนกุลบุตรซึ่งเป็นหมอช้าง ให้ทำการคชกรรมทั้งหลายแต่นั้นมา จึงมีนามปรากฏว่าพระโพควันดี ได้ประสิทธิ์ประสาทสิทธิ์ด้วยเหล็กซองเป็นที่หนึ่ง นางศรี ระวังได้ประสิทธิ์ประสาทสิทธิ์ด้วยบ่วงบาท เป็นที่สอง พระคชศาสตร์ได้ประสิทธิ์ประสาทสิทธิ์ด้วยขอเป็นที่สาม พระศาสตกรรมได้ประสิทธิ์ประสาทสิทธิ์ด้วยตะลุง และนักแลปอกเป็นที่สี่ หมอเฒ่าหมอช้างทั้งหลาย จึงยกเรียกของสี่ นี้ว่าพระครูประกรรมทั้งสี่ ที่มานะครับคัดมาจากตำราคชกรรมเอกสารโบราณสมุดไทยดำเส้นดินสอเลขที่108ส่วนภาษาโบราณหอสมุดแห่งชาตินะครับผม อ๋อนะครับ FC ครับ ก็นะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็ได้อ่านนะครับ ตำนานนะครับตำนานให้ FC ได้ฟังกันซึ่งผมเองก็งงๆกับภาษาโบราณอยู่นะครับบางคำเนี่ยเราก็เอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะครับ ก็ทั้งผมทั้ง FC ก็ต้องงงกันนะครับ ต้องขออภัยที่ผมอ่าน ติดๆขัดๆเพราะว่ามันเป็นภาษาโบราณนะครับ FC นะครับมันไม่เหมือนภาษาไทยสมัยนี้นะครับผม แล้วผมก็อยู่ตรง รูปปั้นนะครับที่มี ควานช้างนะครับอยู่ทางด้านบนนะครับแล้วก็ มีคนที่นั่งอยู่ทางด้านท้ายนะครับของช้างนะครับ ผมอันนี้น่าจะเป็นเชือก ประกำนะครับ FC อันนี้นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับแมงกะบี้ก็ได้มาเที่ยวที่นี่นะครับแล้วก็ได้มาทำคลิปนะครับให้กับ FC ได้รับชมกัน นะครับผม FC ท่านไหนนะครับที่เคย มาไหว้พระครูประกำบ้างครับ ก็ บอกแมงกะบี้ด้วยนะครับผม ครับ FC ครับผมก็จะพา FC นะครับ เดินชมนะครับรอบๆเลย นะครับผม นี่นะครับ คือรอบๆพระครูประกำเนี่ย ก็จะมีรูปปั้นแบบนี้อยู่นะ มีควานช้างนะครับ อยู่นะ FC นะ ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นวงเวียนนะทุกคนนะเป็นวงเวียนนะครับ เป็นถนนด้วยนะครับ คือแต่ละควานช้างเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกนะครับ เขาก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าลำดับที่เท่าไหร่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มดูก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ย เป็นยังไง โอเคนะครับตรงนี้นะครับเขียนว่าช้างตระกูลที่4มงคลหัตถีตระกูลนะครับ อ่ะนะครับเขาก็จะมีหมายเลขนะครับผม ก็จะมีรถด้วยนะผมก็ระวังระวังนะ เพราะว่า ผมก็เดินมาถ่ายคลิปนะ FC นะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าใช่แน่นอน นะ FC ครับใช่แน่นอน อันนี้แน่นอนครับ FC ขี้ช้างครับ นะฮะอันนี้เป็นขี้ช้างครับ FC ผมมองไกลๆแล้วมันเหมือนก้อนหญ้านะ ก้อนหญ้านะครับ มันต่างจากขี้วัวเนาะ นะครับอันนี้เป็นขี้ช้างจริงๆ FC นะครับมาถึงถิ่นช้างเนาะ นะครับผม มาถิ่นช้างก็ต้องถ่ายช้างใน FC นะครับก็ทักทายพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ นี่นะครับทุกคน แต่ละเชือกแต่ละ ช้างแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มี เขาเรียกยังไงนะควานช้างอยู่ข้างบนนะ FC นะ ถ้าผมใช้คำศัพท์ไหนผิดไปต้องขออภัยด้วยนะ ครับ ครับผมก็พา FC นะครับมาเดิน รับชมนะครับ นี่ อันนี้นี่คือ ที่เท่าไหร่ละ โอเคอันนี้เป็น ช้างตระกูลที่9นะครับคังไค ยะนาเคนตระกูลนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีอยู่10เชือกนะ FC นะครับ10เชือกนะ เชือกนี้ก็ เป็นเชือกที่10นะครับช้างตระกูลที่10กาละวะกะหัตถีตระกูล นะครับผม ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะที่ผมอ่านแล้วยังอ่านงงๆอยู่เนาะ ครับผมนะที่ท่านได้เห็นในขณะนี้นะครับก็เป็น ภาพจากด้านหลังนะครับ ของครูพระประกำนะ FC นะครับ ผมก็ถ่ายดูด้านหลังด้วยนะ นี่ครับก็นี่ก็เป็นทางด้านหน้านะครับ FC นะครับผม ภาพอาจจะย้อนแสงนะ ครับผมนะฮะวันนี้นะครับแมงกะบี้นะครับอย่างที่บอกนะก็ได้มีโอกาสนะครับมาที่ ถิ่นนะครับของเมืองช้างนะครับ ชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับผมยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ ผมก็ได้มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวแมงกะบี้ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะฮะ ก็นะครับวันนี้ FC ก็จะได้ชมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของที่นี่นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ